เจิมพระโคพอและพระโคเพียง และคันไถ ก่อนเริ่มการไถดาดโดยทักษิณาวัตร3รอบ ไถแปร3รอบ พร้อมหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วไถกลบอีก3รอบ พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญเป็นพระราชพิธีสำคัญที่พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงให้ความสำคัญมาโดยตลอด ทั้งนี้เพื่อบำรุงขวัญเกษตรกรและชักนำให้มีความมั่นใจในการทำนาซึ่งเป็นอาชีพหลัก โดยผลการเสี่ยงทายปีนี้พระยาแรกนาหยิบผ้านุ่นได้5คืบ พยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดี ข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์ และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี และผลเสี่ยงทายสำหรับพระโค พระโคกินน้ำหญ้าพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร ธัญญาหารพลาหารมังสาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี พระโคกินเหล้าพยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้น การค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้นทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรือง จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานโล่เกียรติคุณแก่เกษตรกรและบุคคลทางการเกษตรดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2567 จำนวน 16 คน สถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2567 จำนวน 12 กลุ่ม สหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2567 จำนวน 7 สหกรณ์ และปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน 3 สาขา
นายสุนัย งามแก้ว สหกรณ์
เวลา 9:46 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังแปลงนาสาธิตสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต ทอดพระเนตรการหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ 105 ในแปลงนาสาธิต เพื่อใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวสำหรับประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญประจำปี 2568 โดยพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ 105 เป็นข้าวเจ้าที่ทนแล้งได้ดีพอสมควร เมล็ดข้าวสารใส คุณภาพการสีและการหุงต้มดี อ่อนนุ่ม มีกลิ่นหอม นังคัลแรกนาขวัญประจำปี 2567 และนำไปบรรจุซองแจกจ่ายให้กับประชาชนและเกษตรกรทั่วประเทศ เพื่อความเป็นสิริมงคล และเป็นมิ่งขวัญในการประกอบอาชีพการเกษตรของตนตามประเพณีนิยม เพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์สืบไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ข้าราชการพลเรือนสามัญประเภทบริหารระดับสูง สังกัดกระทรวงการต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่และในโอกาสเข้ารับหน้าที่
เวลา 10:11 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณ ราชการพลเรือนสามัญประเภทบริหารระดับสูงสังกัดกระทรวงการต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้า ประจำราชอาณาจักรเบลเยียมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง